inside ผนายหยกของแน่นล้ดเลยฝนมาแบบเต็มๆรอบนี้ก็มาอยู่กันทั้งหมดห้าวันเลยครับห้าวันนี้คือเราอยู่กันแค่สองที่นะครับอยู่กันแบบนอนันยาวๆเลยแล้วก็ติดตามดูว่าสองที่ที่เรามาห้าวันเนี่ยคือที่ไหนบ้างตอนนี้ก็จะถึงที่หมายแล้วครับใน จุดกางเต็นที่แรกแล้วครับเข้ามาผ่านเข้ามาปากซอยมีตลาดนัดด้วยใช่ป่ะใช่เข้ามาปากซอยก็เจอตลาดนัดเลยทางเข้าทีใครมาที่นี่ก็ซื้อของสบายเลยขับเข้าไปทางไหนนะฮะตรงไปเลย ตรงขับตรงไปนะครับผมแล้วก็เลี้ยวขวาตามทางเข้าไปเลยครับผมจะเจอป้ายสี่เหลี่ยมใหญ่ก็เลี้ยวขวาไปเลยจะเป็นคำว่า,าส่วนหลังนอวอ I don't know where she came from. Kinda turn me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers. And bring her one of my t-shirts. So it smells like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about. And I just wanna tell her how I feel. Scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you got out of breath? When you saw her in that dress. When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile. Then you've been in love. That's how you know you've been in love. There's something about the way she laughs, and the way she always dances. ว่าของเต็มรถมากรอบนี้รอบนี้มานครนายกห้าวันะแต่เดี๋ยวอีกอีกที่หนึ่งที่เราจะไปก็คือจะมีหลานมีไรไมาด้วยก็เลยต้องขนเก้้คนที่นอนขนเต้นอะไรมาผูกด้วยแต่วันนี้เดี๋ยวตรงน,นี้ก่อน่าน้ำปืนด่านนะครับสถานที่ที่วันนี้ที่เรามาเป็นจุดกลางเต้นที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับซึ่ง ก็อยู่ริมน้ำเลยนะแล้วบรรยากาศก็คือร่มลื่นนะครับร่มลื่นแต่ต้นไม้เยอะนะต้นไม้เยอะมันก็เลยทำให้ลมมันไม่เข้านะครับแต่มันอยู่ใกล้น้ำก็เลยร้อนๆเดี๋ยวลงไปแช่น้ำจะขอไปกลางเซนท์ก่อนนะบรรยากาศโบราณคือถ้าออกมาดูดีนะแต่มันยังไม่เรียบร้อยดีนะฮะอันนี้เราเขายังไม่เปิดไปทางการนะครับแต่เราเข้าประการก่อน แต่ถ้าเขาเปิดเป็นทางการน่าจะสวยกว่านี้นะครับตอนนี้ยังตั้งมาเสร็จบางอย่างยังไม่เสร็จแล้วห้องน้ําอะไรก็ยังไม่ค่อยเสร็จ Have you ever been in love? Have you ever lost your hand? Have you felt like you were out of breath when you saw her in the dress? When your heart is beating fast and you're sweaty, you can't stop looking at her smile. Then you've been in love. That's how you know you've been in love. There's something about the อากาศร้อนๆร้อนใช่ได้เลยครับตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงกว่าแช่น้ำสักชั่วโมงเออจะบอกว่าที่นครนายกนะตอนนี้นะครับตรงจุดที่ผมอยู่เนี่ยนะฮะก็คือท่าน้ำขุ่นดานตรงเวิร์กนี้เลยนะครับปีที่แล้วเนี่ยเราเคยมาแล้วเข้ามาทีนแล้วตอนที่ตรงเนี้ยเขายังไม่ได้ทำใช่ไหมครับแล้วเราเข้ามาเนี่ยโอโ้โหน้ามันแห้งมากไม่รู้ว่านาครนายกามีน้ําช่วงไหนอะไรยังไงบ้างแต่ที่แน่ๆคือเสาที่จะเขาจะเปิดน้ำ แต่น้าปัจจุบันเนี่ยคือตรงนี้สามารถเล่นน้ําได้ทุกวันเลยวันนี้ที่ผมมาคือวันพฤหัสก็เนี่ยดูดิก็มีน้ําแบบอย่างนี้ซึ่งปกติแล้วเนี่ยทางเขื่อนขุนด่านเนี่ยเขาจะเปิดน้ําลงมาก็คือวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์4วันแต่ทางคารพุตพรห์สามวันเนี้ยน้ําจะน้อยกว่าแต่ก็เล่นได้แล้วอ่ะก็คือเรียกง่ายว่าตอนนี้นครนายกเนี่ยคือเขามีน้ําให้เล่นตลอดทั้งปีแล้วครับทุกวัน When all you seem to do is lie Those days are gone I'll walk you home While you're alone When I think about the way we used be When I think about the things you took be. me I know that I โมงครึ่งเรากินปลาสบาัดข้าวกับปลาสะบัด ร้อนร้อนนะร้อนมากนี่ต้องก,กัดดีเขียวอ่อมไม่บอกอะ่ะแต่นี่ก็เย็นแล้วเสียวฟันเลยจริงจงแม่กินแม่กินแล้วไม่แม่ไม่บอกอว่ามันร้อนวางไว้บนลิ<อ>้นแล้วเนี่ยลิ้นแตกอนะ่ะที่นี่นครับตอนเราขับเข้ามามกกากลางอ่ะก็ คุยกับพี่เจ้าของร้านนั่นแหละเขาบอกว่ามีคนถามถึงที่นี่เยอะเราไม่รู้ว่ามันคือที่ไหนแลวมาอะไรยังไงที่นี่มันคือท่าน้ำฝนดานนะครับเข้ามาทางเดียวกับสวนคุณเล็กเลยอะคือที่เนี้ยที่ชื่อเก่าวมันคือสวนคุณเล็กแต่ทีเนี้ยพี่เจ้าของเนี้ยเขาก็มาเปลี่ยนเป็นท่าน้ำฝนดานแต่ก็ไม่อยากให้คนที่แบบว่าเป็นลูกค้าเก่าอ่ะเข้าใจผิดก,ก็เจอได้ทั้งสองชื่อก็เจอที่เดียวกันเดอไปทางเข้าอ่ะ จะเป็นท่า,าลายขนดาดแล้วแต่ยังมีปลายลเล็กขนเล็กอยู่ข้างล่างแต่ลายกางเส้นส่วนเล็กข้างนอกเขาก็ายังมีนะตรงนี้ทําใหม่หมดเลยรลล่มรืมนกว้างมากอยู่น้ำเหรอลูกแต่พวกนี้ผมจะเดินรีวิวน้ำนี่น้ำนตัวร้านให้ดูอีกทีนึงกว้างกว้างอ่น้ำเนี่ก็แบบเขามีสองร้านได้ปะได้ร้านแรกกับร้านนี้ร้านเก่ากับร้านนี้เมื่อก่อนอะ ลานตรงลานตรงนี้่เรามามื่ก่อนอะเป็นป่าโลกล้างเขามารีโนเวททำใหม่หมดเลยสวยมากสวยเลยสวยมากดีลมลืน่นเพรามต้นไม้ใหญ่แบบว่าถุกจุดแล้วก็รู้สึกว่าที่นี่มันค่อนข้างที่จะสดะดวกสบายนะเพราะว่าใกล้เซเว่นด้วยนะแล้วปากซอยก็มีตลาดนัดกย เนี่ยเขาก็มีอาหารบริการอ่ะเขาไปได้เลยเขาปักป้ายไว้มีอาหารบริการใช่ใช่ครบครบกระทะอะไรพวกนี้ยส้ตตมตำก็เป็นที่ที่คนนิยมมาเล่นน้ำเฉยๆเอ่ะนะต่อทิี้ย่ช่ตรงตรงร้านหนึ่งอ่ะตรงท่านาขุนดานตอนแรกอ่ะก็อ,อย่างวันสงการที่ผ่านมาร้านเนี้ย ีคนมาอยู่เจ็ดคืนอ่ะอย่าตายอ่ะ,อะเ,ขอเขาก็อยากให้เกี่ยวเกี่ยวย่าตายคือแบบว่าเขาทิ้งตัวเต็มที่เลยอ่ะอดูชิว้ถามันก็ชิวจริงนะมันเพลินเพลินนะดูะถ้าเราไม่เล่นน้ำเราก็ดูคนเล่นน้ำเพราะแบบว่ามันร่มลืน่นแล้วคือไอ้ตรงที่ผมลงเล่นน้ำอ่ะจริงๆแล้วอ่ะตลอดแนวเลยอ่ะมันลงเล่นน้ำได้หมดเลย เรากังเซนต์น,น่าแรงหน่อยเอาจริงๆไม่แนะนำนะให้ให้เอาตัวปล่อยแล้วไหลลงมาเพราะว่าตรงน้ำแรงอะ่ะเพราะว่ามีพี่คนหนึ่งเขาทำแต่เขาบอกว่าน้ำมันตื้นหินตัวกระแทกหินไม่ควรทำนะคะใช่ควรนั่งเล่นเป็นจุดๆไปเกิาแตกนะหินบานนะเพราะว่ามันไม่ได้ลึกเสืดนม้นน้ำตื้น,นตื้น,น การใช้ไฟได้แอร์ได้ถึง12,000 BTU ใช่ใช่ใช่ใช,ชปกติได้ถึง9,000พันใช่ไหมคะมที่นี่ได้12,000 BTU คือหลายๆคนจะอ,อกหักจากการซื้อแอร์12,000สองม,มาใช้ที่นี่มาใช้ที่นี่ได้เลยถ้านราหุ่นด้านถ้าเป็นอย่างนั้นนะคะลูกน่าหน้าอมอิ่มนะอิ่มไป วันนี้ก็เคลียเต็มที่เหมือนกันะอยว่ากันต่อพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มารีวิวเดินดูตัวลานให้ดูครับกว้างมากนะฮะเดี๋ยวดูว่าตัวลานของท่าน้ําขุนด,ด่านเนี่ยจะน้ามากางเต็นขนาดไหนนะตอนนี้ฝนลงไปปล่อยด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ you know ตอนเช้าครับตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งเมื่อคืนเย็นนะครับเมื่อคืนเย็นแล้วก็มีละอองฝนลงมาเล็กเดียวแต่ไม่ได้ตกนะครับร้านก็พอตอนคืนอนะ่ะมันจะค่อนข้างที่จะเย็นเพราะว่าต้นไม้มันเยอะพูดถึงที่ล้านที่นี่นะครับคือเขากว้างมากเลยแล้วก็จัดวางทางเดินหญ้าเป็นอะไรอย่างเงี้ยออกมาสวยนะครับ คือสามารถที่จะกางเต็นท์ได้เยอะมากเยอะแบบเยอะมากๆเลยแหละตรงนี้ก็จะเป็นพอเข้ามาถึงเราก็จะเจอจุดที่ลงทะเบ,บียนติดต่อกางเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จดีนะครับแล้วก็ด้านขวาก็จะเป็นห้องน้ำนะฮะห้องน้ำที่นี่ก็กําลังสร้างอยู่แป๊บเดียวนะครับเร็วๆนี้เสร็จแล้วนะฮะห้องน้ําก็แยกชายหญิงนะครับห้องน้ําก็ทําดูแบบโปร่ปงๆโอเคอยู่นะครับ แต่ข้างหน้าผมเนี่ยตรงนี้คือเขาจะทําเป็นระบบน้ํานะครับก็คือสูบน้ําขึ้นมาแล้วก็ให้น้ําไหลเป็นแบบว่าเหมือนลานําธารลงไปสู่แม่น้านะครนายกอีกทีหนึ่งนะครับแล้วมันจะมีข้อดีตรงที่ว่าเวลาที่ฝนตกเนี่ยภายในเนี่ยคือมันจะไม่ถูกน้ําขังเพราะว่าน้ำเนี่ยมันจะไหลลงมาตามร่องน้ําที่เขาทำเอาไว้หมดเลยนะฮะโบราณกว้าง ค,ค่ากางเต็นท์ที่เนี่ยก็คือคนละ2อ0บาทนะครับต่อคนต่อคือนะคใช้แอร์ได้ด้วยนะครับเมื่อวานที่บอกไปคือที่เนี้ยเขาสามารถที่จะใช้แอร์ได้ถึง1 2 0่0หม BTU เลยนะครับคือใครที่ซื้อแอร์ BTU เยอะๆมาเนี่ยคือสามารถที่จะนำมาใช้ที่นี่ได้นะครับก็คิดค่าแอร์เครื่องละ300บาทต่อคืนแต่สำหรับถ้าเกิดว่าใครมีเด็กนะเขาก็คิดแค่100บาทนะตรงนี้เขามีจุด จอดรถบ้านรถนอนคาแคม์อะไรเงี้ยริมน้ำได้เลยนะครับมาไม่มีปัญหาส่วนรายละเอียดอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของทาร์นะครับถ้าเกิดว่าเรากางทาร์แยกออกมาเนี่ยอันนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับนะรนะหิวแล้วน่ะเหนื่ร้อนเหลือเกินน่ะหิวแล้ว แบบว่าเกสอนดอกไม้นี่มันร่วงขำมากไม่คันได้บีบเลยอะไหลแล้วเหรอเมื่อวานย,ยังไม่มีอ่ะสุ่มนั้นอะน้ำม,มันสูงขึ้นโอ้โห่น้ำมาแล้วเฮ้ยวันนี้มา่อห่อื้มสุก ก้อนเดียวน้าสามก้อนนะมาให้เอาอีกโอ,โอ้โหดีค่ะมันคือน้ำมันร้อนมันเย็นไปกี่โมงละแม่มันจะละลายพอดีสิน้ำมันละลายมันไม่เย็นหึแ้วแล้วหนักเขาบอกแล้วว่าตัวจุม่มแล้วทำไมอะ่ะเขาบอกแล้วว่าตัวจะต้องกินแบบนี้ เดี๋ยวกพักหนึ่งผมก็เก็บของครับ,นะรบเดินทางต่อก็สำหรับที่ท่านาขุนด่านนะฮะเดี๋ยวรอดูอางานอัปเดตนะฮะมีการพัฒนาเพิ่มเติมอะไรหลายๆจุดไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาเพิ่งทําใหม่แล้วเพิ่งทํายังไม่เสร็จดีนะครับก็หลังจากนี้ก็ แด็กก็จะเปิดเป็นทางการให้เข้ามาพักกลางเต็นแล้วนะครับใครอยากที่จะแวะเข้ามาก็ลองแวะเข้ามาได้นะครับอยู่ที่คอนายกนั่นแหละครับมีน้ําให้เล่นตลอดทั้งปีสบายเลยสําหรับที่ท่าน้าขุนด่านเนี่ยคือเราสามารถที่จะเข้ามาทางเดียวกับสวนคุณเล็กสวนลุงเล็กอะไรเนี่ยนะครับทางเดียวกันเลยขับเข้ามาที่สวนคุณเล็กเนี่ยเราจะเจอสามแยกแล้วเราลเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาขับมาตามทางนะครับจนเจอป้ายกลางเต็นหลังสวนอะไรประมาณนั้นนะครับ คือมันจะขับรอข้างหลังมาเลยแล้วก็มาโผล่ตรงลายกางเต็นตรงนี้แหละครับก็คือสุดทางเลยสามแยกตรงนี้เลยนะครับนี่กําลังจะสร้างอะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะฮะก็จะมีป้อมเล็กๆนะครสังเกตจากป้อมตรงนี้ได้แต่ทางด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะมีจุดที่เป็นโซนที่โซนกลางเต็นท์โซนโซนเก่าด้วยนะฮะอันนี้เป็นโซนใหม่แล้วนะครับก่ที่กันแล้วนะ ะะโซนเก่าก็คือจะอยู่ริมน้ําตรงที่เขาเล่นน้ําก็อยู่ตรงนู้นนะฮะจะมีที่พักมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งจะจะอยู่คนละจุดกับตรงนี้ตรงนี้จะเป็นโซนกลางเต็นเก่าครับเนี่ยครับโซนกลางเต้นเก่าก็จะอยู่สุดทางเลยคือถ้าเราเข้ามาที่สวนคุณเล็ก,กครับก็ขับเข้ามาสุดทางเลยทางเข้าจาก ถ้าน้าขุ่นดานนะครับไปทางเข้าอยู่ตรงนู้นเ,เข้ามาสุดทางเลยก็จะเจอลานกางเต็นท์เก่าลานกางเต็นท์เก่าก็จะเป็นแนวยาวติดริมน้ําไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะมาลานกางเต็นท์ใหม่นะมันจะมี3ามแยกก่อนจะถึงนะครับให้เลี้ยวเข้าไปด้านหลังแล้วมันจะวิ่งตรงไปจนาทางหลังสวนตรงสุดทางก็จะเจอทางาจุดที่เป็นลานกลางเต็นท์ใหม่ตรงนี้จะเป็นแบบว่าเป็นรั้วที่ให้กลางเต็นท์เลยคือคืออารมณ์เหมือนเราเข้ามาอยู่สวนสาธารณะเลย นะครับจะเข้ามา,า,า,มากางเต็นทตื่นเช้ามาวิ่งมาอะไรอย่างเงี้ยคือฟิลแบบเหมือนเราอยู่ตัวสธานณะเลยนะครับบรรยากาศดีแล้วก็ล่มลื่นมากนะครับก็แนะนําอีกหนึ่งลานนะครับที่ท่านา้ำุญดาน